วันนี้นะครับมากินตามศิษย์เก่าเพาะช่างนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ มากับพี่เพื่อนครับ
แต่ไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน อยากกินมาก
เอาไม่มีตังค์
อยู่ตรงหน้าเพาะช่างเลย เอาลิ้นครับ ขายยังไงครับ
ลิ้นขีดละ70เนื้อขีดละ60
เอาลิ้นขีดหนึ่งเนื้อขีดหนึ่งไหม
ได้
เดี๋ยวเราซื้อไปกินข้างใน
อย่างละกี่จ้ะ
ใส่ด้วยกันเลยป่ะลูก
ด้วยกันเลยครับ คุณเล่า story ร้านนี้หน่อย
คือว่าเมื่อก่อนอ่ะคุณแม่เขาจะเป็นรถเข็นขายอยู่ปากซอยตอนสมัยฉันเรียนเพาะช่างอ่ะ แล้วกลิ่นอ่ะมันหอมมาก
ข้าวเหนียวสองครับ
กลิ่นอ่ะมันหอมมากแต่ว่าอะไรรู้ปะ ฉันน่ะไม่มีปัญญาซื้อตอนเด็กๆอ่ะเพราะว่าเขาขายเป็นขีดไงแล้วทุกวันนี้ขีดละ70อ่ะเธอคิดดูตอนเด็กๆอ่ะสมมติขีด35กูก็มีเงินอยู่ดี
อ๋อ เออ
เนื้อเค็มขีดละ 60ค่ะลิ้น70
โอ้ย คุณแม่นิตยา
หม้อน้ำมัน
อ่ะสั่งเลยลูกสั่งเลยเร็ว
โอ้โหโคตรน่ากินอ่ะ
จ้า
เอาเนื้อ
และที่สำคัญการจะกินเนื้อหน้าเพาะช่างเราต้องไปกินในเพาะช่าง เราไปโรงอาหารมีเขาก็จะมีร้านอาหารแต่ว่าแบบว่ามีแค่5ร้านอะเด็กนักเรียนมันน้อย
มันมีอะไรกินไหมในโรงหนัง อ๋อ ไปเราข้ามอะไรเราต้องข้าม
นักเรียนมันน้อยอันนี้
ตรงอา
นี่โรงอา ถ้าสมัยกูเรียนนะโซนเนี้ยจะเป็นพวกเด็กแบบ
เออ
เด็กหัตถกรรมเขาจะนั่งฝั่งนี้ออกแบบเขาจะอยู่ตรงนี้
เออ เออ
วิจิตรศิลป์คืออยู่ข้างในแบบหลืบๆแบบ
เออ
ไม่มีพวกอ่ะ
ปึ๊บ
และอันเนี้ยเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะระฆังอันเนี้ย ถ้าสั่นอะตอนกลางคืนอะมึงจะเห็นคนแบบเต็มโรงอาหารเลย
อุ๊ยไม่สั่นละงั้น
ไม่มีใครยุ่ง
เดี๋ยวจะลองเนื้อร้าน คุณแม่นิตยานะ ฉันว่าลิ้นเขาน่าจะแบบ โซอะ โซอะแล้วมานั่งเนียนๆเป็นเด็กเพาะช่างกู
เฮ้ยเราเป็นกูเป็นนั่งได้
หืม
เป็นไง
ไอ้เหี้ยลิ้นโคตรอร่อย
นุ่มปะ จริงเหรอ เนี่ย
อืมอ่ะลองเนื้อบ้าง ร้อนๆเลยร้อนๆเลย เออเนื้อไม่เหนียวมาก
อืม มันไม่เหนียวอ่ะ
ได้กินแล้วนะ
ไม่ยินนะที
ผ่านมาประมาณเกือบ20 ปี
15ได้ปะ
15ได้
อืม
เลย
ไม่มีตังค์อ่ะ
แล้วคุณสงสารมากตอนนั้นคือไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์จริงๆนะเว้ยมันแพงเว้ยสำหรับเราอ่ะ
ใช่เรารู้สึกว่าอะไรที่มันชั่งขีดอะ
มันแพง
แล้วมันได้น้อยมันแบบปริมาณที่เด็กใช่เด็กวัยรุ่นไม่อิ่มไง
เออมันไม่อิ่ม
แต่นี่พอแบบมีตังค์กินแล้ว
ก็ไม่เท่าไหร่
ก็ได้ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่แต่กินได้ กูติดใจลิ้นร้านคุณป้าเลย
ติดลิ้นเหรอ
ติดลิ้น
แต่ปัญหาที่ตามมาของพี่มะม่วงคือติดฟัน
ติดฟันใช่ติดลิ้นติดฟัน
เดี๋ยวเจอเลย
อิ่มเกินกะจะกินเล่นๆอิ่มเลย